เพราะผมมาตำหนิเขาไปอยู่ว่าทำไม นะฮะทำไมบางพงพางถึงไม่รับคดีนี้ ถ้าป้าได้ยินผมพูดนะอยู่ดีๆเนี่ยเขามาโผล่เลยผมถึงต้องบอกขอบคุณนะที่มารับป้าไปสอบปากคำผมไม่ได้ไปเชิญเขามาป้าป้าอย่าตีโพยตีพาย เวลาที่ผมให้ป้าตอบคำถามป้าไม่ตอบอะไรเลย และอีกอย่างนะป้าถ้าป้าจะพูดขนาดนี้ผมบอกเลยป้าถ้าป้าทำผิดจริงๆผมใช้คำนี้นะถ้าป้าทำผิดจริงๆป้าไม่ควรจะออกมามีอิสรภาพแบบนี้หรอกเพราะคนอื่นจะเดือดร้อน อย่าโทษคนอื่น มองตัวเองก่อนป้า เราอายุเท่ากัน อย่าหาว่าสอน นะป้านะ แล้วอันเนี้ยเขาไม่ได้มาจับป้านะเขามาเชิญตัวไปสอบปากคำ ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ป้าเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม หรือไม่เข้าใจก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ผมก็ไม่สนใจ ป้าเอาเดตตอนไปให้ขวบกิน ทำได้ไง ป้าจะมาปฏิเสธตรงนี้เหรอว่าฉัน ไม่ได้ทำฉันไม่รู้ ป้าเอาขวดน้ำยาเดตตอนมาพ่นพื้นแล้วป้าบอกว่านี่เป็นขวดนมเลยมาพ่นพื้น พยานหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหมดกล้องวงจรปิดก็มี ป้าจะพูดอะไรอีก